บ้านชายนันท์สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้าเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรนะครับ วันนี้พบกับผมปออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าเข้าใหม่นะครับมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหาพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะเป็นในส่วนของโคมไฟลูมิล่านะครับ ยู เอฟ โอ นะครับให้กำลังวัตต์นะครับความสว่างถึง พันห้าร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับนี่ ตัวนี้เป็นนะครับโคมไฟ ยู เอฟ โอ นะครับให้ความสว่างรอบด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัตินะครับของโคมไฟ ยู เอฟ โอ กันเลยนะครับครับสำหรับคุณสมบัติของโคมไฟโซลาร์เซลล์ลูมิล่านะครับหรือ ยู เอฟ โอ นะครับให้ความสว่างมาถึง พันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับโดยกระแสไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะครับรวมทั้งนำไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับเพื่อนำมาใช้ในภายหลังได้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับเทียบเท่ากับโคมไฟถนน แอล อี ดี เลยนะครับสำหรับโครงการหมู่บ้านบ้านจัดสรรบริเวณทางเดิน สนามหญ้าลานจอดรถหมู่บ้านในชนบทหรือพื้นที่ห่างไกลนะครับจากแหล่งไฟฟ้าที่เข้าถึงยากนะครับการติดตั้งไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะครับเพียงแค่นะครับติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับในตำแหน่งที่สูงนะครับสามารถรับแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนวัสดุนะครับตัวโคมไฟตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมที่มีคุณภาพนะครับมีค่า ไอ พี ที่ช่วยในการป้องกันน้ำและฝุ่นนะครับมีค่าแสงให้เลือกทั้งหมดนะครับมีทั้ง Daylight แสงขาวนะครับและก็ Warm White สีส้มนะครับโคมไฟถนน แอล อี ดี โซลาร์เซลล์นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับที่ได้คุณภาพเกรด A ทำให้การเก็บกักไฟนะครับใช้ได้ยาวนานนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ให้อายุการใช้งานแล้วก็ตัวเก็บแบตเตอรี่นะครับใช้ได้นานเลยทีเดียวนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรนะครับหรือสนใจในส่วนของโคมไฟลูมิล่านะครับโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถเข้ามาแวะซื้อแวะช็อปนะครับที่บ้านชายนันท์สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถติดต่อเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook บ้านชัยนันท์ชัยนันท์ก่อสร้างนะครับหรือสามารถดูรีวิวสินค้าดีๆนะครับก็สามารถกดติดตามนะครับกด subscribe ที่ช่อง YouTube บ้านชัยนันท์ Channel ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านชัยนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณครับ